สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้วันที่ 22 มีนาคมนะครับเมื่อวานนี้เบิ้ลหามเนาะ วันนี้วันเบิ้ลมันจะมาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะใครชอบเบิ้ลติดเบิ้ลนะครับเด่นนะครับมี3แถวแถวแรกนะครับ07มากับ1568ในปกติแถวที่2นะครับพิเศษ02มากับ3457แถวที่3 VIP นะครับ08มากับ2591เด่นสุดนี่ชนกันที่0เนาะ ก็จัดมาแถวแรกเลยครับเด่น07ครับมากับ5168 0มา07นะครับ05 01 06 08นะครับ7มา75ครับ71 76 78หลักร้อย2ครับ205นะครับ207 201 206 208 275ครับ271 276แล้วก็278 3ชุดเน้นไปที่05 07 75นะครับไม่ชอบเยอะเอาน้อยก็3ชุดไปเนาะถ้าจะเอาน้อยกว่านี้ก็เลือกเอาชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ก็205ครับ207 275สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันพุธที่22เนาะเมื่อวานเบิ้ลหามวันนี้จะมา เบิ้ลหามอีกไหมก็ติดไปนะครับ0077 00มานี่ก็เวอร์วังมาก เอาเป็นว่าขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ครับ